กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในช่วงอย่างซ่า TamTawza พารีวิวนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวบ้านกันนะครับ เฮ้ย ไอ้หนู มาทำอะไร ให้อาหารมันนิดหน่อยดิ ไปให้อาหารมันเร็ว วันนี้เราจะมา ตอนแรกเราจะต้องมารีวิวบ่อปลาก่อนนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวบ้านกันนะครับ นี่บ้าน สภาพบ้านของผม แล้วคลิปหน้าจะมารีวิวโต๊ะคอมอีก นี่ สภาพบ้านจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ มา เรามาชมกันในตัวบ้านกันก่อนเลย นี่ สวยงาม นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉัน โอ้ย ร้องไม่เป็น มา นี่
ประตูบ้านนะครับ
เข้ามา นี่ ในสภาพบ้านของผม ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องย่า แล้วก็ห้องใต้ดิน
ได้เสียงอะไรรบกวนนะครับ ขออภัยด้วย
ตรงนี้เป็นห้องครัว ตู้เย็น นี่ แล้ว ก็จะไปลงคลิปอะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องของผมนะครับ นี่ เปิด โอ้ ไม่ได้ ล็อกอยู่ นี่ ตรงนี้เป็นห้องพ่อ แล้วเที่ยวไปบังโต๊ะคอมดิ เราจะยังไม่ให้ดูโต๊ะคอม นี่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ นี่ แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวบ้านแค่นี้ครับ ว่าใครอยากเห็นสภาพบ้านว่าที่ผมถ่ายคลิปยังไงอะไรยังไง ก็อยู่ที่บ้านเนี่ยครับ ไม่ได้ถ่ายสถานที่นอก
อันนั้นแน่ๆ ไปกะลิ้นหลั่นแล้วนะ
เฮ้ย
ว้าว อย่าหอ
สาม สอง หนึ่ง
ลงสัญญาณอันนี้ยังวะ
ยัง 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 แล้วสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนมาช่วยกันกดซับ กดไลค์ กดแชร์ กดอะไรก็แล้วแต่นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ มาปิดหน้าประตูบ้าน